ไปที่ขึ้น
ไปยัง ทีละคน
หาว่ายน้ำ
ไม่หัดไม่หัดหัดไม่เป็น
ตอนตอน
อุ้ยอย่าปล่อยตัวดิว่ายน้ำ
เกตจมนะเกตนะ จมนะ
ว่ายน้ำว่ายน้ำอย่าปล่อยตัว
ป๊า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 เชือกนาย
จับ
นะ
น้องเกตจับตรงนั้นอะดีตั้ม
กระโดดเร็วมาหาแต่ไม่ใช่
ปล่อยขาเลย
เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่รอบนึงช่วยกัน
ป๊อตป๊อตป๊อต
เอาช่วยกันเล่นพี่ เอาหนึ่งเอาเลยยืนยืนกระโดดมาเล่นกระโดดมาใกล้ๆเลยอย่ากระโดดมาจะหาก็กระโดดลงน้ำมัน
หลุดมือแล้วก็ชักเลย
เร็ว เอาเร็ว
หนึ่งสองหนึ่งสอง หนึ่งสอง
กระโดดมา
หนึ่งสอง
เอาพี่จะจับอยู่
เอาป๊อตป๊อต หนึ่งสอง หนึ่งสอง
ที่อยู่
กระโดดกระโดดกระโดดมา
เอาป๊อตป๊อต
ที่อยู่ใกล้ๆนี้
ไหนอ่ะ
ที่อยู่ใกล้ๆนี้
เอาจะได้กระโดดไหมเนี่ยคลิปจะเต็มแล้ว
ไม่ได้ตกมันเอากระโดดแล้วมันก็จะกระโดดแล้วแม่
หนึ่งสอง
เอาพี่หยกขึ้นมากระโดดไปพี่หยกเอาแม่หายพี่หยก เอาพี่หยกมา
หนึ่งสอง
อื
อืม
ม ขอบคุณค่ะชูมือไม่ได้
โอ้จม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  โอ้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 ตายตาย
ไม่ต้องเลยน้องแก้ไม่กระโดดแล้ว
กระโดดแล้ว จะโดด
ปล่อยเลยปล่อยเลย
เอาต้องยึดปล่อยไปก่อน อย่าอย่าทำ คือเรื่องเจ็บหายใจไม่ออก อย่ากาดน้องขึ้นอย่ากาด
มันนึกเลย ไม่แก้เนี่ย ไม่แก้เนี่ย เกียร์เกียร์ตันดีแก้